ตอนนี้ก็มีเรื่องราวมีเหตุการณ์ ที่เกี่ยวข้องกับพระศาสนาเนี่ยมากมายหลายอย่าง ข่าวคราวเกี่ยวกับ พระภิกษุ นะก็มีมากมายหลายอย่าง ข่าวดีก็มี ข่าว ที่ไม่ดีก็มี ข่าวที่เหมือนจะดีแต่ไม่ดีก็มี เป็นยังไงล่ะข่าวดี ก็ข่าวของการประพฤติดีปฏิบัติชอบของพระภิกษุและได้รับการยกย่อง ได้รับ ความเคารพจากพุทธศาสนิกชน อันนี้ก็เป็นข่าวดี ข่าวที่ไม่ดี ก็คือข่าวการประพฤติเสียหายของพระภิกษุ ที่ญาติโยมได้ยินได้ฟัง หรือได้ทราบข่าวโดยช่องทางใดช่องทางหนึ่งแล้วก็เกิด เสื่อมศรัทธาหมดศรัทธาในพระศาสนา ข่าว ที่เกือบจะดีแต่ไม่ดี ข่าวที่เกือบจะดีแต่ไม่ดี คือข่าวยังไง ข่าวที่มีการยกย่องพระภิกษุรูปนั้นรูปนี้ว่าเป็นพระอริยะ ทั้งที่ไม่ได้เป็นพระอริยะ ข่าว ที่เกือบจะดีแต่ไม่ดี เกือบจะดีก็คือถ้าท่านเป็นพระอริยะจริงก็ดี แต่ท่านไม่ได้เป็นพระอริยะ ไม่ได้เป็นพระอริยะจริงๆขึ้นมา ผู้ที่ไปยกย่อง ว่าท่านเป็นพระอริยะก็คือยกย่องบุคคลที่ไม่ควรยกย่อง จึงบอกว่าเป็นข่าวที่ เกือบจะดีแต่ไม่ดี และเดี๋ยวนี้ก็มีการพูดถึงพระอริยะ ขั้นพระ อรหันต์ ว่ายังมีกิเลสอยู่ อัศจรรย์ใจไปเลย พระอรหันต์ยังมีกิเลสอยู่ นะ ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุก็ตามไม่ว่าจะเป็นญาติโยมก็ตาม พอได้ยินได้ฟังบางคนก็ ไม่เชื่อ บางคนก็เชื่อ แปลกนะ พระอรหันต์ยังมีกิเลสอยู่ ผู้ใดก็ตามที่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว กิเลสก็ยังมีอยู่กับบุคคลนั้นแต่ไม่ยึดติด ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ โยมเกต ตามที่เรียนมานี่เป็นยังไงพระอรหันต์มีกิเลสไหม ไม่มีกิเลสแล้ว ละกิเลสได้อย่างสิ้นเชิงได้อย่างเด็ดขาด นะ ข้าศึกกล่าวคือกิเลสที่ บุคคลใดก็ตามละได้อย่างเด็ดขาดบุคคลนั้นแหละชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ นั้นใครก็ตาม ที่คิดว่า บุคคลคนนั้นบุคคลคนนี้เป็นพระอรหันต์ และยังมีกิเลสอยู่ก็เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง ตามพระธรรมคำสอนของพระองค์ ท่านก็มีการวิเคราะห์ศัพท์คำว่า พระอรหันต์ไว้นะถ้าใครเป็นนักเรียนบาลี โยมเกตโยมจรุงใจ หรือญาติโยมที่เรียนบาลีเนี่ย พอวิเคราะห์ ศัพท์คำว่าพระอรหันต์ ก็จะรู้ว่า เป็นผู้ที่กำจัดข้าศึกคือกิเลสได้ ท่านวิเคราะห์ว่าอย่างไร ท่านวิเคราะห์ว่ากิเลสาเอวะอระโยติ กิเลสารโย กิเลสทั้งหลาย ข้าศึกทั้งหลายคือกิเลส เพราะเหตุนั้น จึงชื่อว่า ข้าศึกคือกิเลส กิเลสารโย หันตีติ อระหา ผู้ใดย่อมกำจัด ข้าศึกคือกิเลสได้ผู้นั้นชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ การกำจัดกิเลสในที่นี้ไม่ใช่เป็นการกำจัดกิเลสแบบตทังคะปหาน หรือวิคัมพนปหาน แต่เป็นการกำจัดกิเลสได้อย่างสมุจเฉทปหาน การกำจัดกิเลสก็คือการเจริญกุศลการเจริญภาวนา จับตั้งแต่ศีล นะผู้ที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เนี่ย จะต้องมีการประพฤติปฏิบัติโยม มีการประพฤติปฏิบัติ จับตั้งแต่ศีล ศีลต้องวิสุทธิ จิตก็ต้องวิสุทธิ ปัญญากล่าวคือทิฏฐิก็ต้องวิสุทธิมีความหมดจดไปตามลำดับ ศีลก็ต้องหมดจดสมาธิ ก็ต้องหมดจดปัญญาก็หมดจด ฉะนั้นลำดับของการประพฤติปฏิบัติธรรม ที่ท่านแสดงไว้ เป็นขั้นเป็นตอนก็คือจับตั้งแต่ศีลวิสุทธิ จิตตวิสุทธิ ทิฏฐิวิสุทธิ กังขาวิตรณวิสุทธิ มัคคมัคคายานทัศนวิสุทธิ ปฏิปทายานทัศนวิสุทธิ และก็ญาณทัศนวิสุทธิ จำได้ไหมโยมเกตมีอะไรบ้าง ศีลวิสุทธิ จิตตวิสุทธิเนี่ยสองแล้วนะหนึ่งศีลวิสุทธิ สองจิตตวิสุทธิ สาม ทิฏฐิวิสุทธิ สี่กังขาวิตรณวิสุทธิ ห้า มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ หกปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ เจ็ดญาณทัศนวิสุทธิการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องเป็นไปตามลำดับแบบนี้ ศีลวิสุทธิไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุไม่ว่าจะเป็นญาติโยมเนี่ยเบื้องต้นศีลจะต้องหมดจด ญาติโยมก็ศีลห้าศีลแปดศีล10ตามที่สมาทานนั่นแหละต้องหมดจด พระภิกษุก็ศีลที่มาในปาติโมกข์ที่ไม่ได้มาในปาติโมกข์ก็ต้องหมดจด แม้ นักบวช ที่เป็น สธรรมิกทั้งห้า ถ้ามีอยู่ณปัจจุบันก็ต้องมีศีลหมดจดเหมือนกัน สมาธิกล่าวคือจิตเนี่ยก็ต้องหมดจดท่านแสดง สมาธิในหัวข้อว่าจิต ผู้ที่เป็นสมถยานิกก็ต้องได้สมาธิที่เป็นอุปจาระและอัปปนา ผู้ที่เป็นวิปัสสนาญาณิกก็ต้องอาศัยคณิกะสมาธิ ส่วนทิฏฐิวิสุทธิเป็นต้นไปก็เป็นเรื่องของปัญญา ผู้นั้นก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของปัญญา ทิฏฐิวิสุทธิก็เป็นการกล่าวถึงปัญญาขั้นเบื้องต้น เรียกว่านามรูปปริเฉทญาณนามรูปปริเฉทญาณ ญาณที่มีการกำหนดอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนามได้ โดยลักษณะ โดยสภาวะลักษณะหรือปัจจัตตลักษณะอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นผู้ที่จะบรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้นั้นนะก็ต้องมีการ ละกิเลสไปตามลำดับนะ ในคราวที่กิเลสเกิดขึ้นเป็นไป ในคราวนั้น ก็ไม่มีกุศลใดที่จะเกิดขึ้นพร้อมกับกิเลสไปละกิเลส เพราะว่ากิเลสเมื่อได้เหตุปัจจัยมันก็เกิดขึ้นตามสภาพของมันเมื่อหมดเหตุหมดปัจจัยมันก็ดับไป แต่การละกิเลสคือการเจริญกุศลคือการเจริญภาวนาโดยประการที่กิเลสไม่มีโอกาสได้เกิดขึ้น นะกิเลสไม่มีโอกาสได้เกิดขึ้น ผู้ที่จะเจริญ วิปัสสนาบรรลุมรรคผลนิพพานได้นั้นก็มีรูปนามนั่นแหละเป็นอารมณ์ และมีการเจริญไปตามลำดับ จนปัญญารู้ ว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม เห็นโทษเห็นภัยในรูปนามนั้นใจก็น้อมไปในการที่จะกระทำพระนิพพานให้แจ้ง นะจนกระทั่งถึงญาณทัศนวิสุทธิคำว่าญาณทัศนวิสุทธิ ก็คือตัวปัญญา ที่เกิดในมรรคโยมจับตั้งแต่โสดาปัตติมรรคเป็นต้นไป โสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรค ญาณ ที่เป็นไปพร้อมกับโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรคก็ชื่อว่าญาณทัศนวิสุทธิ และการละกิเลสอย่างเด็ดขาดก็เป็นไปตั้งแต่โสดาปัตติมรรค ละกิเลสไป อย่างเด็ดขาด จนกระทั่งละกิเลสได้หมดสิ้นในคราวที่เป็นพระอรหันต์ กิเลสไม่มีโอกาสเกิดขึ้นอีกเลย ฉะนั้นใครก็ตามที่บอกว่า พระอรหันต์ยังมีกิเลสอยู่อันนี้ก็เป็นการกล่าวตู่คำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสถึงผู้ที่เป็นพระอรหันต์คือผู้ที่ไกลจากกิเลสผู้ที่กำจัดกิเลสได้แล้ว ถ้าหากว่า พระอรหันต์ยังมีกิเลสอยู่พระอรหันต์ก็ยังเป็น พระเสกขาบุคคลหรือเป็นปุถุชนเหมือนอย่างเราๆนั่นแหละ ฉะนั้น ความเข้าใจว่าพระอรหันต์ยังมีกิเลสอยู่เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรหรืออุบาสกอุบาสิกาท่านใดก็ตาม ที่มีการกล่าวในลักษณะเช่นนี้ชื่อว่าเป็นการกล่าวตู่คำสอนของพระผู้มีพระภาค นะ ทั้งหมดทั้งสิ้นก็อาจจะเกิดจากการเข้าใจไม่ถูกต้อง อาจจะเกิดจากการไม่ได้ยินได้ฟังธรรมไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนตาม หลักฐานคัมภีร์ของพระศาสนา และไม่เพียงแค่นั้นโยม บางคนบางท่านถึงกับบอกว่าพระอรหันต์เนี่ย ยังอยู่ นะถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมนะ ยังอยู่กับลูกกับเมียได้มีครอบครัวได้ นะเป็นไงล่ะทีนี้ พระอรหันต์ ที่เป็นพระอริยะนะอยู่กับลูกกับเมียได้ มีความกำหนัดได้ หัวเราะได้ร้องไห้ได้เสียใจมาก็ร้องไห้ ดีใจมาก็หัวเราะเห็นฟันขาวไปเลย อย่างนี้เนี่ยไม่ถูกต้องละ และมีคนเชื่อไหม เชื่อโยมมีคนเชื่อด้วยนะ เอาทำไมมีคนเชื่อล่ะ ก็เพราะว่า คนพูดน่ะ พูดจาน่าฟังดูน่าเชื่อถือ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ย เราก็มีโอกาสเป็นพระอรหันต์ได้ด้วยนะ เพราะว่า พระอรหันต์บรรลุ ผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ไม่ต้องบวชก็ได้ ไม่ต้องบวชก็ได้อยู่กับลูกกับเมียก็ได้ อย่างนี้ และในความเป็นจริงเนี่ยเป็นไปแบบนั้นไหมไม่ได้เป็นไปแบบนั้นอยู่ ถ้าหากว่าเราศึกษาประวัติของพระเถระพระเถรีหรือแม้แต่ผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์ที่ไม่ได้บวชในศาสนานี้เนี่ย ท่านก็มีแสดงไว้ อย่างเช่นอมาตย์ท่านหนึ่ง ชื่อว่าสันตติมหาอมาตย์ โยมเกตเคยได้ยินไหมสันตติมหาอมาตย์ แกมีโอกาสได้ รับพรจากพระเจ้าประเสนทิโกศล ว่าสามารถที่จะ ใช้สอย สมบัติ ที่ ตนเองได้รับปูนบำเหน็จความดีความชอบจากพระราชา นะสามารถเสวยเหมือนอย่างพระราชาเลยนะ แต่ก็ คนมา ร้องรำทำเพลงมาเต้นรำให้แกดู หนึ่งในนั้นก็มีสาวนางหนึ่งเนี่ยแกก็ฝึกการเต้นรำ ด้วย อาการที่งดงาม หญิงสาวประสงค์ที่จะให้การฟ้อนรำของตนเนี่ยดูอ่อนช้อยงดงามก็เลย งดอาหาร กินแต่น้อยๆ ปรากฏว่ากินน้อยจัดโยม แทนที่จะเอวบางร่างน้อยก็ตายเลย เอวบางร่างน้อยก็มาเหมือนกันแต่ความตายก็มาเยือนเหมือนกัน อามาตย์นี่กำลังดูการเล่นอย่างเพลิดเพลินอยู่กินเหล้าอยู่นะ พอเห็นเหตุการณ์นั้นนะก็ให้คนไปตรวจดูว่าเอ๊ะนางเป็นอะไรไปน่ะตายหรือยัง พอคนไปตรวจตาดูอาจจะจับชีพจรหรือเอานิ้วมาอังที่จมูกนะดูลมหายใจว่า หายใจไหมชีพจรเต้นไหม ปรากฏว่า ตรวจสอบแล้ว ลมหายใจดับไปชีพจรไม่เต้นตายโยมโอ้โหแกเศร้าใจอย่างหนักเลย ทำยังไงล่ะ ใครจะช่วยแกได้ เลยนึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยเวลามีความทุกข์เกิดขึ้นนะ นึกถึงพระพุทธเจ้าเลย พลัดพรากจากของรักของชอบใจเนี่ยก็เป็นทุกข์ เกิดความเสียใจอย่างหนักเหล้าที่กินเข้าไปเนี่ยโอ้ส่างเลยนะ เดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระองค์เห็นเหตุการณ์นั้นแล้วก็เลยแสดงธรรมให้ฟัง พอ สันตติมหามาตย์ฟังธรรมแล้วเนี่ยปรากฏว่าเข้าใจธรรมะโยมว่า คำพูดประโยคนี้พระดำรัสประโยคนี้เนี่ยพระองค์ประสงค์ให้มีการใส่ใจอารมณ์กรรมฐานอย่างไหน ปรากฏว่าท่านเจริญวิปัสสนาไปตามลำดับ เทศนาที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลไปตามลำดับเลยนะบรรลุโสดาบันสกทาคามีอนาคามีเป็นจนถึงพระอรหันต์ตามลำดับเลย เมื่อท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย เป็นธรรมดาว่า บุคคลผู้อยู่ครองเรือนผู้อยู่ในท่ามกลางเรือนเมื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย จะปรินิพพาน หรือบวชภายในวันนั้น ท่านก็ตรวจดู โอ้อายุสังขารเนี่ยอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว ท่านก็เลยทูลลาปรินิพพานกับพระผู้มีพระภาค ฉะนั้นเพศของฆราวาส ไม่สามารถรองรับคุณธรรมกล่าวคือความเป็นพระอรหันต์ไว้ได้ หมายความว่าถ้าบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วจะต้องบวช ถ้าไม่บวชตายวันนั้นเลย แต่ถ้าเพศ ของฆราวาส ที่สามารถจะรองรับคุณธรรมที่เป็นโลกุตระได้ก็คือ รองรับความเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีนี้ได้ ในความเป็นเสกขบุคคลนี้ได้ถ้าจะเป็นพระอรหันต์ไม่ได้ ส่วนอีกพระนางหนึ่ง อีกท่านหนึ่งพระนางเขมาโยม พระนางเขมานี่เป็นมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร นางมีรูปงามมาก ไม่อยากจะไปวัดโยม คนสวยอ่ะไม่อยากจะไปวัดอ้าวทำไมคนสวยไม่อยากไปวัดพอไปวัดแล้วพระจะเทศ รูปไม่เที่ยง นะ รูปไม่เที่ยงเป็นอสุภะอย่างนั้นอย่างนี้ นางนั้น ไม่อยากไปโยม จนเป็นเหตุให้พระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ต้องให้คน ที่มีความรู้ความสามารถในการแต่งเพลง ประพันธ์เพลงนะ พรรณนาความสวยสดงดงามของพระเวฬุวัน ร้องเพลงโยมสมัยนี้ก็คงจะไปหาค่ายเพลงนะหรือนักแต่งเพลงหรือใครที่ชอบร้องเพลง cover อะไรแบบนี้นะ คงจะไปหาแล้วก็ให้แต่งเพลงปรากฏว่าในยุคนั้นสมัยนั้นนะคนแต่งเพลง ที่พระเจ้าพิมพิสาร ไหว้วานเนี่ยแต่งเพลงได้ ไพเราะพรรณนาถึงคุณของพระเวฬุวันแบบงดงามจับใจ จนพระนางเขมาเนี่ยอยากจะไปโยม พอไปแล้วเนี่ยพระเจ้าพิมพิสารก็สั่งกำชับ ข้าราชบริพาร สั่งกำชับราชบุรุษว่าเนี่ยถ้านางไม่ได้ฟังธรรมในสำนักของพระผู้มีพระภาคเนี่ยอย่าเพิ่งให้นางกลับ จนกระทั่งนางก็ได้ไปฟังธรรมในสำนักของพระองค์ปรากฏว่านางสั่งสมเหตุปัจจัยในอดีตไว้ แม้ว่านางจะเป็นผู้ยินดีในรูปกายในความงดงาม แต่ถึงกระนั้น อัธยาศัยที่เคยสั่งสมไว้ในอดีตก็เป็นเหตุให้พระนางเนี่ยฟังธรรมแล้วก็เข้าใจในธรรมะ เจริญวิปัสสนา บรรลุเป็นพระอริยบุคคลไปตามลำดับอีกเช่นกันบรรลุเป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีและก็พระอรหันต์ นางก็มาใคร่ครวญว่า พระนางเนี่ยยังมีพระชนมายุอายุสังขารยังเหลืออยู่ไหม ปรากฏว่าอายุสังขารยังเหลืออยู่ พระนางก็เลย ออกบวชอยู่ นะการบวชในธรรมวินัยนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็น ผู้ชายออกบวชก็ต้องได้รับการอนุญาตจากบุคคลผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าหากว่าหญิงออกบวชก็ต้องได้รับการอนุญาตจากพ่อแม่แล้วก็สามี นะพระเจ้าพิมพิสารก็อนุญาต ภายหลังนางก็บวช เข้ามาเป็นภิกษุณีในธรรมวินัยนี้ ท่านกล่าวในที่นั้นว่า ธรรมดาว่า ผู้อยู่ ครองเรือนบรรลุความเป็นพระอรหันต์แล้ว พึงปรินิพพาน หรือพึงบวชในวันนั้นนั่นเทียว อันนี้ก็เป็นข้อความที่ปรากฏ ในมโนรถปุรณีอัตถกถาอังคุตตนิกาย เอกกานิบาต นักเรียนบาลีก็ไปดูบาลีนะ ไปดูบาลีไปแปลบาลีได้ เกิดโยมตุยโยมจรุงใจอยากจะแปลบาลีก็ ท่านบอกกล่าวว่าอาคาระมัชเชวสันเตนะนามะ อรหัตตังปัตเตนะ ตังทิวสะเมวะ ปรินิพายิตพังวา ปัพพชิตพังวาโหติ ไปแปลเอาเองก็แล้วกันตัพพะปัจจัยในที่นี้นะแปลกมันอยู่หน้าโหติเหมือนกับว่ามันจะเป็น ประธานในประโยค เป็นประธานในประโยคอาจจะแปลว่าอันว่าอันบุคคลผู้อยู่ในท่ามกลางแห่งเรือน บรรลุแล้วซึ่งความเป็นแห่ง พระอรหันต์ พึงปรินิพพาน หรือว่า พึงบวช ในวันนั้นนั่นเทียว โหติ มีอยู่หรือย่อมเป็นแล้วแต่ใครจะแปล ประมาณนี้นะ ก็ลองไปดูนักเรียนบาลีก็ลองไปดูก็แล้วกัน มันแปลกตรงที่ว่า ตัพพะปัจจัยมันอยู่หน้าโหติ และมันไม่มีประธานอื่นในประโยค จะบอกว่ามันเป็นภาวะ แต่ว่ามันมีกิริยาคุมภาค ที่เป็น กิริยาแสดงถึงความเป็นกัตตุวาจกอยู่ นั้นมันก็เลย สามารถแปล เป็นประโยคกัตตุวาจกได้ นั้นในฐานะนี้โยม ข้อมูลอย่างนี้โยมถ้าเราไม่เรียนเราก็ไม่รู้ เมื่อเราไม่รู้เราอาจจะพูดตามที่เราได้ยินได้ฟังมาถ้าบุคคลผู้พูดเป็นพระภิกษุก็ดี เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ดีที่มีวาทะ พูดให้คนอื่นคล้อยตามได้โดยง่าย เราอาจจะกล่าวตู่คำสอนของพระเจ้ากล่าวตู่พระอริยเจ้า ยกย่องบุคคลผู้ไม่ใช่อริยะว่าเป็นอริยะได้ และการกล่าวตู่คำสอนของพระองค์กล่าวตู่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่ควรกระทำ มีโทษที่จะเกิดขึ้นแก่บุคคลนั้น และในวันนี้ก็นำเกี่ยวกับเรื่องของพระอรหันต์ มากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง เพื่อที่จะให้รู้ว่า พระอรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลสไกลในฐานะที่ละกิเลสได้ด้วยอรหัตมรรค และกิเลสเหล่านั้นไม่หวนกลับมาเกิดขึ้นกับท่านอีกได้เลย แสดงว่าท่านละกิเลสได้ไม่ใช่มีกิเลสอยู่ พระอรหันต์ถ้าหากว่าเป็นผู้ที่บรรลุความเป็นพระอรหันต์ในขณะที่ท่านเป็นฆราวาส ท่านจะออกบวชถ้าไม่ออกบวชก็จะปรินิพพานในวันนั้น ไม่สามารถที่จะไปอยู่ครองเรือนอยู่กับลูกกับเมียได้อยู่กับลูกกับสามีได้ ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นน่ะก็คงจะไม่ใช่พระอรหันต์ในพระธรรมวินัยนี้ ส่วนจะเป็นพระอรหันต์อย่างไรเนี่ยก็ไม่ทราบ ฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินได้ฟังธรรมมีโอกาสได้ ศึกษาธรรมะจึงเป็นความโชคดีของเราอย่างยิ่ง ผู้ใดก็ตามที่กล่าวปฏิเสธคำสอนของพระองค์ที่ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก โดยความเป็น พระศาสดาแทนพระองค์แล้วก็ ผู้นั้นก็ไม่มีทางที่จะสามารถประพฤติปฏิบัติธรรมบรรลุธรรม ตามที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ได้ ฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสนำปัจจัยไทยธรรม มาถวายพระเจ้าพระสงฆ์ในแต่ละวันก็ชื่อว่าเราได้ช่วยกัน จรรโลงพระศาสนาโดยการทำหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกา พระภิกษุสามเณรอาศัย ปัจจัยไทยธรรมที่สมควรที่ญาติโยมนำมาถวายแล้วก็ได้ศึกษาเล่าเรียน พระปริยัติพระธรรมคำสอน เพื่อที่จะกล่าวบอกธรรมสอนธรรมให้ถูกต้อง ตามที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ก็ชื่อว่าช่วยกันจรรโลงพระศาสนาอีกทางหนึ่ง นั้นถ้าหากว่าพุทธบริษัท ช่วยกันรักษาธรรมวินัย โดยไม่กล่าวตู่คำสอนของพระองค์ พระธรรมวินัยนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่บุคคลนั้น และสามารถที่จะเป็นประโยชน์แก่บุคคลผู้มีอัธยาศัยในคราวต่อไป นั้นก็ขออนุโมทนาชื่นชมยินดีในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ด้วยการถวายทานก็ดีรักษาศีลก็ดีหรือเจริญภาวนาตามกาลอันควรก็ดี ก็ขอให้บุญกุศลนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ